Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้ายchannel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับไฮโลอีกแล้วผมนะวันนี้ก็จัดทุนหนึ่งหมื่นบวกละกันนะผู้ชมนะมา ตอนนี้ก็ช่วงนี้ไฮโลดูไม่ยากนะผู้ชมนะพูดถึงไฮโลช่วงนี้ดูง่ายอ่าอย่าพลาดแล้วกันเพราะว่าไฮโลมันจะมันจะออกแบบว่า
หนึ่ง
step ง่ายๆอ่ะอย่างวันหนึ่งตัดหนึ่งก็สูงต่ำสูงต่ำสูงต่ำเงี้ยยาวเลยอย่าไปสวนละ
สองสอง
ช่วงนี้คือห้ามสวนเกมเด็ดขาดพี่ผมนะสถิติมาแบบไหนตามมันไปเลย ตอนนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดกับต่ำไปสูงแล้วกันไม้นี้ตอนนี้เป็นสองตัดหนึ่งพี่ผมนะ แต่ต้นเกมทำไมมันมาแบบนี้วะ ต้นเกมมาซ้ำไม่ยาว จะดูตัวไหนได้เอ่ยแต่เนี้ยยังไงก็ต้องมาสูงแน่ถ้าไม่มาสูงนี่บอกเลยอ่านยาก เราจะอ่านสูงต่ำนี้ไม่ได้ต้องไปดูลูกเต๋าแทนอ่ะ สี่หกลงสิบเอ็ด สี่หกลงต่ำไฮโลหน้าเดิมนะ อ่ะติดหกหรือเปล่า ติดไหมเอ่ยหกมาสวยแล้วน้องหมวยมาดิครับหกสามดอกโอ้ย
หก หก หก
ดูดิโอ้โหดีนะเราใส่หกหกสูงไว้ด้วยติงหกไว้ด้วยเอาดิ โอ้โหไม้เดียวนี่แทบถอยไม่ยอมนะ ตัวนี้สามสามหมื่นสามพันโอ้โหไม้เดียวยี่สิบกว่าเคแล้วนี่ จะเป็นสองตัดสองหรือเปล่าวะ เอาสูงอีกแล้วกันพี่ยมนะเพราะว่าดูตั้งต้นเกมดีนะเห็นไหมต้นเกมมันจะซ้ำไม่ยาว อันนี้ก็เท่ากับว่าสามละสองรอบ ต่ำสองสูงหนึ่งต่ำสองสูงหนึ่งใส่สูงต่อไปเลยแล้วกันมา มันจะได้เป็นสองตัดสอง เดี๋ยวจะงงอีกต่ำตรงไหนสองตัวนี้ผมจะอ่านสิบเอ็ดไฮโลเป็นต่ำเลยพี่ยมนะ โดนไหมทำไมมาแบบนี้สวยงามสองห้าหกโอ้โหไม่เปิดลูกสองมาโอ้โหใจเสียผม
สอง ห้า หก
<laughs> เอาดิหลังมาดีโอ้โหดูดิสองไม้มาเท่าไหร่วะเนี่ยสี่หมื่นหกพันห้าร้อยเอาดิเออ สองตัดสองขออีกสักรอบมา ไม่สิบเอ็ดก็ต่ำ ถ้าสังเกตดีๆต้นเกมจะเป็นสูงสองต่ำสองแล้วก็มาตัดสูงหนึ่งแล้วก็มาซ้ำซ้ำอีกหนึ่งรอบ ต่ำสองสูงสองอันนี้ต้องต่ำมา จะต่ำไปครับผมนะไม่ต่ำก็สิบเอ็ดไฮโลอ่ะ เปิบคูณสิบลงสิบเอ็ด ยังไง สองสามแล้วหกโอ้โหเรียบร้อยสิบเอ็ดไฮโลจริงเว้ย
สอง สามหก
โอ้โห เป๊ะ ช่วงนี้ห้ามเล่นสวนเด็ดขาดพี่ยมนะบอกได้เลยเพราะว่าไฮโลไทยมันมาแบบว่าสถิติเป็นยังไงก็ตามน้ำมันไปอย่างเดียวผมนะอย่าไปสวนเกมละ ตอนนี้ห้าหมื่นละห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยโอ้โหพูดถึงถอยได้พี่ยมนะ ขอต่ำอีกสักรอบมา ถ้าเกิดว่าตามสถิติมันอันนี้ต้องเป็นต่ำใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าไม้นี้เป็นสูงสถิติเปลี่ยนแล้วต้องถอย โหดูคูณลงโหดจัด เอาเอาเอาเรียบร้อยเอียวสามเอียวโอ้โหโดนเอาดิโอ้โหดูคูณสิบ
หนึ่ง หนึ่ง สาม
โอ้เราตัดสินใจช้าไปงั้นใส่เอียวสามอีกโดนคูณสิบอีก โอ้โหรอมาหกหมื่น <laughs> หวานเจี๊ยบเลยครับผมนะไม่รู้ว่า step แบบนี้มันจะอยู่นานหรือเปล่าผมนะถ้าเจอก็รีบจัดนะผมนะรีบขัวเดี๋ยวเวลามันไม่มาไปตามดูสถิติยากคุณผู้ชมนะ หกหมื่นโอ้โหพูดถึงก็ถอยได้คุณผู้ชมนะขออีกสักทีแล้วกันมาอีกสักไม้แล้วกัน ตัวนี้เท่ากับว่ามันซ้ำกันสามรอบละเรานับสิบเอ็ดไฮโลรวมกับต่ำไปเลยเท่ากับว่าเป็นต่ำสองใช่ไหมล่ะต่ำสองสูงสองต่ำสอง อันนี้ก็ต้องเป็นสูง โอ้โหซ้ำมาสามรอบแล้วนี่จะซ้ำอีกหรือเปล่าถ้าไม่นี้มาสูงไม้ต่อไปก็ต้องสูงเฮ้ยเฮ้ยเอาโห
สอง
มาสิบเอ็ดไฮโล
สี่ห้า
โอ้โห ไปยากคุณผู้ชมนะ อ่ะยังบวกผมนะบวกมาสองพันนะผม โอ้ว่าแล้วมันต้องมีไม้ตัดนะผมเราก็ไม่ต้องไปฝืนนะผมนะต้องไปอ่านจับจุดสถิติใหม่แล้วก็ไม่ต้องดันนะผมนะเอาแค่ว่าสถิติชัวร์ๆค่อยเล่นนะผมนะผมก็ถอยดีกว่าครับผมก็อย่าลืมด้วยผมนะก็ฝากไปกดติดตามกดถูกใจกด subscribe ด้วยผมนะผมก็ไปละเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ